ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอะ นี่มันพื้นที่ของโกโกวา <laughs> นี่มันโกโกวาที่สุนิดานี่หว่า นี่มัน
อ่าตรงนี้แหละ
อะไร นี่มันโกโกวานี่
ต้องกดตรงไหนต่อ
จะเรียกว่าตรงไหนต่อกดตรงนี้ แต่มันไม่มีตังค์ไง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมา เออ อะไรวะ ดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาไว้ตอนหลุดกันแล้วกันนะ ตอนนี้ อะไรอ่ะทุกคน อยู่ดีก็ตายค่ะ นั่งเลยดูหน้าใหญ่ดิ <laughs> เออ my gosh นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้มา Brad you Hello เออเพื่อนคนเดิมหรือเปล่า เหมือนเคยเจอเพื่อนคนเดิมอ้ายตกใจ Oh my gosh oh my gosh oh my god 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 เออ
จับไข่
จ๊ะเอ๋ อยู่ไหมเอ่ย ผีน้อยแต่กี้เห็นอะไรแวบๆ
ใจ ตีเลย เอ้ยไฟ
ชรับชำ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 ฮ่า
หนึ่ง สอง เลยอี นี่ตีให้แม่
เดี๋ยว
อืมอืม อืมอืมอืม
วนสู้สู้
อืมอืม อืม
โอ้ my god ผีตัวต่อไปคือตัวอะไร
อืม
ที่ไหนนะ โอ้ my god มีที่ดูผีด้วย
อืมโอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อืมอืม
มัน นั่นไงว่าแล้วว่ามีโกโก้วา
อืม
มีผีอะไรก็ไม่รู้มีโกโกวา
อืมอืม อืม
มีเทร็กโซนิกแล้วก็มีตัวบะ
อืมโอ้ยอืม แป๊บเดียวเองเนาะ
มีตัว จูจุดด้วย
อืมอืมตี
มีบราวนี่กับสปอนบอล
ตี อืมตีมันเลย
โคตรกาก
นี่
ไหนดูสิ
ตีให้ ตีตายเลยนี่ตีมันไม่ไอ้นี่เลยอืม
อะไรวะขึ้น
ตีเลยตีเอ้ยไอ้ตัวสีขาว
ขึ้นเหรอ ขึ้นยังไง
ไอ้ตัวสีขาวมาทำไม
ไหนวะ
ไอ้ตัวสีขาวเลย
เฮ้ย มันมีหลุมลับด้วยอะ
เฮ้ยอืม
ตะกี้มันมีหลุมลับ หลุมลับอะไรบางอย่างหนึ่ง โอ้ my god ผีเกิดแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนอะ
เฮ้ยไอ้ตัวสีทอง
ไหนผีที่มันเพิ่งเกิด มันจะเกิดตรง
โอ้ยฝนเท
ไว้ มันจะเกิดตรงดาวกระจายนี่ อะไรวะ ข้างบนมันต้องมีทางลับเนี่ย
หนึ่งสอง
เนี่ยมีทางลับ
สาม
ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นขึ้นถังขยะเหรอ
เฮ้ย อืมอืม
นั่นไง
ฮึบอืมอืม
ขึ้นถังขยะไปเลยปึ๊บ
โจรตาย
โอ้เป็นตัวตลกนี่หว่า
อืม
เฮ้ยมันมีทางลับด้วย
อืม อื
เพิ่งเคยเห็นทางลับเออแล้วเข้าไปปุ๊บ
ม อืม อื
แล้วก็
ม อื
หืม
มอืม
ฉันออกมาจากบ้านผีสิงเหรอ
อืม
คำเตือน
ไอตัวสีเขียว
คำเตือนนี้ คำเตือนนี่น่ากลัวอย่าบอกว่าฉันไม่เตือน
นี่ นี่เนี่ย นี่
คุณ
เฮ้ย
ไว้น่ากลัวจริงเหรอเราเป็นคนขี้กลัวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปล่ะกลัว พี่เป็นคนกลัวทำพี่เป็นคน
อื มอื
เออกลัวนะแค่
ม
พี่เป็นคนที่กลัวนะขนาดผี ขนาดคำเตือนอันนั้นยังว้าย ตกใจ
อืมเฮ้ยโจร
โอ้ my
โจรปล้น
โอ้ my god ตายแล้ว ผีอะไรวะเนี่ย
อือ
ทรเล่น
นี่แม่
เออ แต่เราคลิปหายเลย เอ้ย อะไรวะ ขอมุดเข้าไปหน่อย ก็ลืมกินน้ำผงวิเศษ เอ้ย น้ำผง เอ้ย ไม่มีน้ำผง เดี๋ยวนะ ขอเปิดเสียงดังๆหน่อย
เฮ้ยไอ้โจรเว้ย
ถ้าเปิดเสียงดังๆมันก็จะได้ยินอะไรบางอย่างนะ โอ้ เสียงดังปื๊บเลย ขอลดเสียงหน่อย โอ้ มาก็
ขอคนที่
อะไรกัน โอ้ my god เพลงมาเลยนะเนี่ย คนอื่นถึงมันลม เมื่อเราได้กระตู
หนึ่ง
ผีเขาจะเกิดตรงนี้นะเนี่ย
สอง สาม
คนอื่นมันลุมตรงกันเลย กลัวหรือเปล่าเนี่ยผีขนาดนี้โอ้ ผีกำลังมาแล้ว
เจ็ด
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ บอทเออ
อืม
มาเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ยมาเต็มเลย มาเต็มเลย อย่า อย่าทำอะไรฉัน ได้โปรดอย่า อย่าทำอะไรฉัน โอ้ น่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวเกิน
เฮ้ย เพื่อน
โคตรน่าเฮ้ย เจอตุ๊กตา หรือว่าเขาใส่ตุ๊กตา อ๋อ รู้แล้ว คะแนน ตุ๊กตาคือคะแนนไง เอ้ย Red user user speed run โอ้ ผีเหรอเนี่ย ไหนวะ เอ้ย เจอ ตอนนี้กำลังชัดเจนว่า เอเรียนรัน
ไอ้เป็นหมด
ไหว
โอ้ย